ทั้งเรือกสวนไร่นานะครับทุเรียนของยานนาวาไม่เป็นสองรองใครนะครับแต่ด้วยการอยู่พื้นที่ใกล้ปากน้ำนะครับทำให้มีน้ำเค็มนะครับหลากขึ้นมานะครับน้ำเค็มเอ่อขึ้นมาไม่ใช่หลากเอ่อขึ้นมานะครับในขณะที่ทางด้านเหนือนั้นขาดแคลนน้ำนะครับในฤดูแล้งนะครับน้ำเค็มก็เอ่อและก็ทะลักขึ้นมาภายในพื้นที่ ถิ่นสามัคคีอ่ะน้องๆหนูๆเอ้ยนะอย่าเพิ่งไปเล่นฟืนไฟกันนะลูกนะเดี๋ยวถ้ามันลุกติดขึ้นมามันจะไหม้มือเอานะ สำหรับในวันนี้นะครับเราก็ได้นำกระทงนะครับที่ผลิตขึ้นโดยฝีมือของครูและนักเรียนโรงเรียนวัดดอกไม้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ คุณค่า นะครับถ้าที่พูดถึงความสวยอาจจะประกวดสู้ใครเขา ตักเตือนกันบ้างนะครับตรงนี้เพราะว่าด้วยความตนของเด็กเราก็คงห้ามกันได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กที่มาวิ่งเล่นนั้นนะครับผู้ปกครองก็ไว้วางใจเพราะว่าจุดตรงนี้นะครับชาวทั้งคณะสงฆ์แล้วก็ที่เราได้ดำเนินมา 3-4 ปีแล้วนะครับเพราะว่าเป็นการรื้อฟื้นนะครับเพราะว่าพื้นที่วัดดอกไม้นั้นเมื่อก่อนนี้จะยาวไปจนกระทั่งติดริมแม่น้ำนะครับแต่เนื่องด้วย มีถนนพระราม 3นะครับตัดผ่านนะครับตัดผ่านกับวัดดอกไม้ทำให้พื้นที่ของวัดดอกไม้ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับเพราะฉะนั้น วัดดอกไม้จึงกลายเป็นวัดที่ไม่ได้อยู่ติดริมน้ำถ้าท่านอยากจะดูศาลาริมน้ำของวัดดอกไม้นะครับก็สามารถที่จะเดินไปฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็เดินเข้าไปตรงบริเวณชุมชนนะครับเราจะเห็นศาลาที่เป็นศาลาริมแม่น้ำนะครับไม่ใช่ศาลาริมน้ำธรรมดาเป็นศาลาริมแม่น้ำนะครับที่ ชำรุดทรุดโทรมลงไปตามอายุและเงื่อนไขของเวลานะครับแต่